กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Plants vs Zombie ให้ดูนะครับผม ก็ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยนะครับพอดีว่า ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือวันนี้เราได้ลง story IG นะครับผมก็ ถามไปว่า คือผมเล่นอันเนี้ย อันแรกจบแล้ว ใน Adventure วันเนี่ยถูกแล้ว ไม่ใช่ Adventure นะ คือจบแล้วครับผม คือจะถามว่าผมถามไปว่าถ้าผมเล่นด่านไหนให้ดูไหมอัดคลิปนี้ผม ก็คือเราได้ challenge มาว่าอ่ะ เป็น ด่านนี้ครับผม ด่านสุดท้ายเลย roof บนหลังคาแล้วก็เลเวล10ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับ โฆษณาแบบ ขออภัยสำหรับโฆษณาเกมนะครับพอดีว่าไม่ได้ปิดเน็ตเล่น ด่าน10ก็คือจะเป็นด่านที่เราเจอบอสถูกไหม คือเราแบบ เราไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งปลูกต้นไม้เองมันเลือกมาให้แค่เราต้องแบบทำใจว่ามันจะเลือกอันไหนมาให้เราแค่นั้นเอง นะครับ มันลงมาช่องไหนเราก็ไปตามช่องนั้นนะผมไม่ยาก ผมมันลงมา2เราก็ไป2ครับผมช่วยกันยิงครับผม ปิ้วปิ้วปิ้ว ครับมันลงมาก็ยิงกันช่วยกันยิง ข้าวโพดที่โกงนะดูดิแช่แข็งเลยเหมือนแช่แข็งเลยแต่ไม่ใช่การแช่แข็ง เป็นการเหมือนล็อกดาวน์ไว้มากกว่า ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มือใหม่ครับมือใหม่ นี่ครับแถว2เราไม่มีใครตอนนี้วิกฤตแหละ ได้ตัวข้าวโพดมาดีหน่อย คือเดี๋ยวถ้าพอตัวไอ้ตัวนี้ถึงหน้าบ้านเราเราก็จะแช่แข็งมันนะครับ เพราะว่า บอสลงมาพอดี แช่ไปครับ คือถ้าเราไอเทมเยอะเราพยายามใช้นะครับตอนบอสลงมา มันจะทำให้แบบบอสเสียเลือดเยอะมาก นะครับใช้ไปใช้ไปใช้ไป ใช้ไปครับผม แนะนำเลยครับ ถ้าบอสลงมาใช้ไอเทมไปครับ พวกไฟกับน้ำแข็งฮะ แต่พวกไอเทมที่แบบ กระถางหรือต้นไม้พวกนี้จะเพิ่งใช้ครับเผื่อบอสแม่งส่งตัวมาปล้นไม่ก็ ส่งรถมาทับหายไป6ช่องฟรีๆคือแบบ โกงมาก ครับ นี่ มันจะส่งตัวกระป๋องมาแล้วครับถึกมาก ครับพอลงมาอีกรอบนึงครับ นะครับเรา item เหลือครับ item เหลือแล้วทำไงใช้ครับผมใช้ครับ ใช้ครับ item เหลือครับ ใช้สร้างความเสียหายให้บอสได้มากที่สุดครับผม พยายามเก็บ item ไว้อย่างละชิ้นก็พอครับผมพริก1ไฟ1นะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับ พอใกล้ถึงค่อยนี้ก็ได้ จะได้ถ่วงเวลาให้ทำ damage ให้บอสได้มากสุด พวกคาถากับต้นไม้อย่าเพิ่งใช้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปตอนแรกแล้ว ครับรอบนี้มาส่งมาปล้นโอเคเห็นไหม มันปล้นว่าวไปหนึ่งอัน พอมาเสร็จแล้วเราก็ วาง ครับข้างบนที่ผมเลือกข้างบนก็คือมันวิกฤตสุดก็คือไม่มีอะไรเลยเห็นไหมไม่มีแตงโมไม่มีตัวหยุดก็เลยต้องวาง ตัวนี้มาต้องใช้ไฟครับผม รอบนี้เราวิกฤตครับถ้ามัน ลงไฟมาเราจบเลยคือเราไม่มี แข็ง เห็นไหมจบแล้ว ครับผมลุ้นนะครับ ถ้าเราสู้ไม่ได้ก็สู้กลับผมถ้าเราไปสูงสุดไป ไม่เสียหายครับไม่เสียหายเพราะเรามีตัวเพราะเรามีสำรองอยู่แล้วเราไม่เสียหายอยู่แล้วครับ เอาไปเถอะให้ ถ้าเราสำรองไว้มันจะเป็นอย่างนี้ ปาบโอ้ข้าวโพดลงหัวหยุดไปเลยครับ ด้านบนเราวิกฤตแหละใช่ครับผม แตงโมคือ damage แรงมาก หยุดไปหยุดไปหยุดไป ครับมีกัก item หน่อยหนึ่ง นะครับ สร้าง damage สูงสุดให้บอสครับผม ทำไปเลย นะครับแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้ว ผมว่ารอบเนี้ย มันเอารถมาทับหายไป6ช่องภาวนาให้เป็นทับข้างล่างอย่าทับข้างบน แต่มันต้องมา เห็นไหมมาแล้ว หายไปแค่2ช่อง นะครับ ถือว่าผมดวงดีนะที่หายไปแค่2ช่อง นี่คือด้านบนไม่มีแตงโมผมจะเหลือแตงโมตรงนี้ พยายามลงแตงโมครบทุกช่องนะครับ รีเฟรชเข้ามา อุ้ย สองทีแล้ว นะครับไม่อยากเสียแตงโมครับไม่ใช่อะไร คือแถวสองวิกฤตมากตอนนี้ เดี๋ยวช่วยแถวสองก่อน นี่ครับถึงเวลาครับผม นะครับแถวสองมันวิกฤตแล้วตอนนี้ เหลือข้าวโพดตัวเดียว สู้ๆนะน้องข้าวโพด เคลียร์ได้แตงโมมาสำรองนะครับผม มาแล้วมาทุบอีกแน่ๆ ทุบไหน แตงโมหายไปหนึ่ง ทำกันได้ลงคอนะบอส ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้ามีข้อแนะนำหรือติชมอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม อุ้ยลงไม่ทัน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พลาดมือ อย่างที่บอกครับผมเขาไม่ได้เล่นเก่งครับผมมือใหม่ฮะ แค่ว่า อยากให้ทุกคนมีความสุขในช่วง ผมก็คือฝึกทำไปครับ รอบนี้ผมตุน คือตอนเอ้ยน้ำแข็งมาแล้วกำลังจะพูดว่าไม่มีน้ำแข็งเลย หยุดสวยมากข้าวโพดหยุดตรงจังหวะมากโอเคครับ ผมจะหยุดนะ แถวสองสู้ๆแถวสองสู้ๆ โอ้ยนี่ครับถ้าเราตัว damage หนักไว้ข้างหลังอะมันจะมีประโยชน์กับตอนนี้ ตัว damage หนักเราไม่โดนอะไร เราก็จะ ดีหน่อย เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย พยายามเอาตัว damage หลักไว้หลังๆ damage หนักๆแตงโมไปแล้วแตงโมไปแล้ว ผมว่ามันไม่เอาแค่นี้ไปแน่ๆมันต้องมาปล้นมันต้องเอารถมาทับอีกแน่ๆ เอ้ย ทำร้ายแถวสองจังเลยมาจังเลย แล้วรอบนี้ผมจะหยุดมันเพื่อเอาแถวสอง ปั๊บ เกือบตายโอ้ยหยุดไม่ทัน หยุดทันนี้มีโอกาสตายนะครับเพราะผมมีพริก2อัน ไม่เป็นไร เอาไปเอาอะไรเอาไปเอาอะไรเอาไป เอาอะไรเอาไป อยากได้เอาไปครับผม ถ้ามันลงมารอบนี้ผมบอกเลยว่าตายแน่นอน ผมตุนไอเทมแล้วเห็นไหม เรียกว่าตุนได้เหรอ เรียกว่าไม่มีไอเทมผมเลือกดีกว่า ที่ต้องตุน ครับเอาตายครับผม เอาตายครับ เอาตายครับ เรียบร้อยครับผม จบภายใน10 นาทีครับผม ยกธงขาวไปดิ นะครับ จบแล้วครับ ส่วน Adventure 2 นะครับ ที่มันขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้ยโฆษณาน่าเกลียด Mu Origin 2 นี่ผมเคยเล่นแหละ กินเวลาชีวิตมากก็เลยเลิกเล่นไป นี่ครับ Adventure 2 เนี่ย เดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปแน่นอน อาจจะคลิปละ2เลเวล หรือไม่ก็เลเวลหนึ่งแล้วแต่อัดคลิปลงว่างๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ